ลุยถึงที่ไปถึงสวนและวันนี้นาข้าวของพี่กัญญารัตน์นะคะพี่น้องเกษตรกรขาเนี่ยบิ๊กแจ๊สก็นั่งรถเนี่ยบอกเลยลุยเต็มที่เลยวันนี้เพราะอยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูว่าภาพบรรยากาศของท้องทุ่งนาของ สถานที่ที่บิ๊กแจ๊สมาเนี่ยคือเรามาจริงๆทำจริงๆก็นาข้าวของพี่น้องเกษตรกรก็คือนาจริงๆนี่คือรถของเกษตรกรที่จะพาเราลุยไปถึงที่เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูผลผลิตที่ หลังจากใช้ ธรณีสยามของเรานะคะพี่น้องเกษตรกรขามาเลยค่ะ เกษตรกรขาตอนนี้บิ๊กแจ๊สอยู่กับบังซาเจ้าของที่นาผืนนี้ที่บอกว่าใช้ธรณีสยามของเราที่บิ๊กแจ๊สเคยเอาภาพขึ้นให้พี่น้องเกษตรกรดูในหลายๆคลิปในหลายๆเทปนะคะพี่น้องเกษตรกรขาและวันนี้ตามคำมั่นสัญญาว่าลุยถึงที่มาถึงสวนเพื่อที่จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะก่อนที่จะมาใช้ธรณีสยามเนี่ยเขามีปัญหายังไงเดี๋ยวเราต้องแนะนำให้รู้จักกับบังซาสวัสดีค่ะบังซาค่ะ
สวัสดีครับ
บังซา
<laughs>
<laughs> เป็นไงล่ะคะแค่หล่อทะลุแมสเลยค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะบังซาขานาตรงนี้นะคะแปลงนี้เลยใช่ไหมที่ใช้ธรณีสยาม
ครับผม
มีทั้งหมดกี่ไร่คะ
ไอ้นาทั้งหมดมัน30ไร่แต่ตอนนี้มันเสียหายประมาณสัก6ไร่
30 ไร่ อ๋อคือพี่น้องเกษตรกรคือบางซาบอกว่าทั้งหมด30 ไร่แต่ที่เสียหายหนักๆคือ6ไร่คือแปลงนี้ด้านหลังเรา
ครับผมครับผม
ปัญหาที่เจอมาเป็นยังไงคะตรงนี้
มันเป็นดินสนิมน้ำ
ดินสนิม
วิทน้ำขึ้นมาเป็นดินสนิมขึ้นน้ำแดงอ่ะ
ค่ะ
หว่านข้าวไปข้าว ไม่กินปุ๋ย
ข้าวไม่กินปุ๋ยดินเป็นสนิมน้ำแดงพี่น้องเกษตรกรขาปัญหาหลักๆของชาวนาเลยนะดินเสียดินกับน้ำเนี่ยต้องเป็นของคู่กัน
ครับผม
การปลูกพืชทุกชนิดนะฮะถ้าดินดีน้ำไม่ดีก็จบแต่ถ้าน้ำดีดินไม่ดีก็จบแต่ถ้าทั้งน้ำและดินไม่ดีก็ยิ่งจบ double เข้าไปพี่น้องเกษตรกรขาบางซาเจอปัญหาอย่างนี้ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเหล่านี้เนี่ยเราหว่านข้าวไปเนี่ยแปลงนี้6ไร่เนี่ยผลผลิตเป็นยังไง
มันก็เกี่ยวช้าแล้วก็ไม่ได้ผลแบบนี้
มันไม่โต
ไม่โตแล้วข้าวไม่ออก
ข้าวไม่ออกเนาะ
ออกไม่สุดอ่ะข้าวมันไม่ก้ม
ออกไม่สุด แล้ว6ไร่ตรงนี้6ไร่เนี่ยบางซารอบที่แล้วเนี่ยได้กี่เกวียน
ได้ประมาณ2เกียนนะ <laughs> มันไม่
6ไร่ได้2เกวียนพี่น้องเกษตรกรขา
ได้ข้าว
มันไม่ได้อะเนาะก็ดินสภาพดินพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามดูนะคือบางซาเนี่ยจะส่งภาพมาให้บิ๊กแจ๊สดูช่วงนั้นนะคะว่าสถานภาพของดินแปลงนี้นะดินเป็นสนิมน้ำเป็นสนิมดินเสียและข้าวเนี่ยใกล้ตายแล้วจำได้เลยตอนนั้นแต่เสียดายบางบอกลบภาพไปแล้วบิ๊กแจ๊สก็
ครับผม
save ภาพไว้ได้บางส่วนนะคะแล้วบางเขาใช้ของเราจริงๆถามนิดนึงพี่บาง ก่อนที่จะตัดสินใจใช้ธรณีสยามเนี่ยดูทีวีมานานหรือยัง
ไม่ได้ดูพอได้เปิดดู
เปิดดูแล้วก็อยากลองเลย
เปิด อยากลองว่าใช้เพราะว่าลองมาทุกตัวเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ผลก็คืนตังสอง
สองเท่าสองเท่าแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นเหมือนท้าทาย
ไอ้ ท้าทายก็เอา
<laughs> เหมือนท้าทาย
เพราะว่าลองมาหลายตัวแล้วมัน ไม่ได้
ใช่
มันไม่มองดูว่าเราอยากจะหายาเก่งๆดูดิแต่นี่ว่า
เนาะ
<laughs> ไอ้คือว่าเราไปเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะสูญเปล่าถ้ารับประกันอ่ะ
ใช่ ค่ะ รับประกันจริงๆรับประกันจริง2 เท่าพี่น้องเกษตรกรแล้วบางติดต่อถ่ายรูปมาเลยผ่านไลน์วันนั้น
<laughs> ครับผม
ส่งมาแล้วคือตอนที่เราส่งสินค้ามาให้บางนะแล้ววิธีการใช้ต่างๆบางทำตามขั้นตอนนะถ่ายรูปมาให้ดูก่อนใช้และช่วงขณะที่ผสม บางบอกว่าแปลงนี้6 ไร่นี้อัดไป2เลยกระปุก
สอง
พี่น้องเกษตรกรขาอย่างที่บอกนะนี่คือเคล็ดลับของบางนะคะและก็เคล็ดลับที่บิ๊กแจ๊สอยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรว่าถ้าดินเสียเยอะๆดินเสียหนักๆเนี่ย อัดไปเลยเต็มที่เลยธรณีสยามราคาไม่แพงนะคะ2 กระปุกเลยบางบอกว่าบางอยากจะท้าทาย
ท้าทาย
ตอนนั้นคือต้องบอกนะบางว่าตอนนั้นบิ๊กแจ๊สก็โอ้แบบ คือไม่มั่นใจด้วยนะว่าเฮ้ยดินเสียขนาดนี้เพราะที่ส่งมานะคะเพราะว่าจริงๆพี่น้องเกษตรกรขาคนที่ทำนาเนี่ยปัญหาดินเสียมันมาจากการย่อยตอซังที่ไม่สมบูรณ์ด้วยนะเพราะนั้นเราไม่รู้ว่าบางได้ย่อยตอซังไหมเพราะถ้าย่อยตอซังไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะเกิดแก๊สในดินแต่เห็นสภาพแล้วแต่เรามั่นใจในสินค้าของเราเพราะเราลองมาแล้ว
<laughs> อ่า
เอามาให้บางลองปรากฏว่าบางก็จะถ่ายรูปมาตลอดเลย
ครับผม
ช่วงแรกที่หลังจากฉีดไป7 วันเป็นยังไงบาง
มันก็ยังไม่ได้ฟื้นเท่าไหร่แต่ก็พอต้องสักพัก
เริ่มเขียวๆเป็นแหลมๆเนาะ
เพราะว่าไอ้พวกไอ้ใบเก่าอ่ะมันจะเริ่มตายแต่มันจะแทงยอดใบใหม่ขึ้นมา
มันจะแทงยอดใบใหม่
เพราะว่ามันปกติถ้าว่าของตัวอื่นอ่ะ มันตายคือมันย่อเลยไอ้ตัวเนี้ยยุบเลยแต่ตัวเนี้ยมันจะใบเก่าออกแล้วใบใหม่จะขึ้นมาแซม
มันตายเลยยุบเลย นะฮะ ก็คือนาลายพริกแผ่นดินอย่างที่บอกนะคะเขาจะสร้างรากใหม่
ครับ
เขาจะปรับสภาพของดินปรับค่า pH ของดินแล้วก็สร้างรากใหม่และหลังจากนั้นบางฉีดสูตรหนึ่ง
ครับผมตามเลย
ค่ะ สูตรหนึ่งตามเพราะสูตรหนึ่งคือเร่งการเจริญเติบโตเร่งสร้างรากสร้างยอดใหม่อย่างที่บางบอกว่าใบเก่าตายยอดใหม่มานั่นคือรากเดินแล้ว
ครับผม
นะคะแล้วน้ำก็เริ่มดีขึ้นใช่ไหมบาง
น้ำดีขึ้น
ค่ะตอนนี้นี่แล้วคือบางบอกว่าบางฉีดสูตรหนึ่งสูตรสองตลอด
ครับผม
แต่บางพลาดช่วงตั้งท้องแล้วต้องสูตร2กับ3แต่บางพลาดอ่ะ ติดต่อบางไม่ค่อยอ่านไลน์เลยอ่ะ
<laughs> ผมบังซา อยู่ทำนาอยู่นครนายก คลองสามดอนยอ ทำนาทั้งหมดอ่ะ30 ไร่แต่ไอ้ พื้นที่เสียเนี่ยประมาณ6 ไร่ ก็มันเป็นดินสนิมมันเป็นสนิมดินมันเป็นสนิมขึ้นข้าวไม่ค่อยอยากจะกินปุ๋ย รอบที่แล้วได้ผลผลิตยังไง มัน6 ไร่อ่ะผมได้ประมาณ2 เกียนอ่ะ ก็เลยมาใช้ธรณีสยามของบิ๊กแจ๊สดูก็เลยมาฉีดแล้วก็หว่านปุ๋ยตามมันก็ เริ่มเขียวขึ้นมาไอ้ใบเก่าอ่ะตายแต่ใบใหม่อ่ะแทงขึ้นมาถือว่าโอเคนะใช้ง่าย ใช้ดีรอบที่แล้วมัน6 ไร่อ่ะผมได้ประมาณ2 เกียนอ่ะแต่คราวนี้ก็กะไว้ประมาณ5 เกียน เดี๋ยวต่ำกว่านั้นก็ยังดีเพราะมันเพิ่มขึ้นมาอีก ตอนนี้ถ้า100ก็เดี๋ยวให้สัก80ก่อนอีก20ไว้คราวหน้าเพราะคราวหน้าไอ้6 ไร่เนี่ยจะใช้ของแกหมดเลย ตั้งแต่เริ่มจะทำยันเกี่ยว จะล็อกไว้ จะให้ครบสูตร เดี๋ยวค่อยมาดูกันคราวหน้าเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเพราะตอนนี้มัน 4G 5G แล้ว ไม่ใช่รุ่นเก่า เราต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ดูว่าอะไรที่มันสรรหามาให้กับ ไรนาเราเพราะตอนนี้ต้อง <laughs> หาที่ลดต้นทุน เพราะว่าข้าวมันก็ราคาถูก นั่นแหละครับพี่ฝากเกษตรกรคือเปิดใจใช้ธรณีสยามเยี่ยม
บิ๊กแจ๊สจัดให้เอาใจพี่น้องเกษตรกร เซตเดียวจบครบสูตรไม่ยุ่งยากกับเซตนาข้าว ประกอบด้วยนารายพลิกแผ่นดิน 1 ขวด นารายคลายจักรสูตร 1 1 ขวด นารายแปลงรูปสูตร 2 1 ขวด นารายตรึงไตรภพสูตร 3 1 ขวด ทั้งเซตปกติราคา 3,760 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 2,020 บาทเท่านั้น ใช้ได้กับพื้นที่ 10-20 ไร่ และพิเศษสุดคุ้ม ซื้อ 2 ชุด ฟรีอีก 1 ชุดทันที ย้ำ ซื้อ 2 ชุด แถมฟรี 1 ชุดทันที และที่ขาดไม่ได้ อย่าลืมเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมอาหารของพืชที่ดี อย่าลืมถามหานารายเพิ่มฤทธิ์ ปกติ นารายเพิ่มฤทธิ์ขวดละ 1,090 บาท บิ๊กแจ๊สจัดให้ ลดพิเศษเหลือเพียง 690 บาทเท่านั้น คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว บิ๊กแจ๊สการันตี ไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน 2 เท่า นารายเพิ่มฤทธิ์ เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มการดูดซึม เพิ่มผลผลิต เพิ่มกำไร ลดต้นทุน เพิ่มเงินในกระเป๋า รวย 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 ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว บิ๊กแจ๊สการันตี ไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน 2 เท่า
นี่ขนาดใช้ไม่ครบสูตรพี่น้องเกษตรกรดูนะเดี๋ยวเราจะให้บางพาไปดูบางขาเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยมันแตกต่างกับครั้งที่แล้วยังไงบ้าง
ก็ปกติมันจะไม่ ไอ้ตรงเนี้ยหญ้าสังกะเทียมเนี่ยมันหญ้าสังกะเทียมมันจะแซงข้าวไปเลยนะ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกหญ้า
ไอ้
กระเทียม
สังกะเทียม
ซังกระเทียมพี่น้องเกษตรกรคะ
แห้วอ่ะถ้า
แห้ว
แห้ว เนี่ยเขาแห้วหมู
มัน แห้วหมูนะแห้วบิ๊กแจ๊ส
เนี่ยไอ้พวกเนี้ย
อันนี้เดินไปมัน
เนี่ย ได้ไม่เป็นไรนะมันแห้งแล้วแต่เนี่ย
บางเดินไปมันไม่ยุบหรอกแต่เพราะบางน้ำหนักน้อยบิ๊กแจ๊สเดินไปอาจจะยุบ
เอาแค่นี้
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรขาเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นมานะคะ คือบางบอกว่ามันดีกว่าเดิมเยอะเลยใช่ไหมคะบาง
ครับผม
จากเมื่อก่อนนี่ก็คือตายแล้วก็ไม่โต
ไม่โตไอ้หญ้าเนี่ยมันจะขึ้นมานี่เลย
อ๋อขึ้นมาเหนือข้าวเลยแต่ตอนนี้ข้าวเหนือหญ้านะคะ
เนื้อข้าวเลย แต่ถามว่ามันก็พอได้สัก 80% ก็ดีแล้ว
ก็ถือว่าดีกว่าเก่า
เพราะปกติมันไม่ได้เลยนะตรงนี้มันจะหญ้าขึ้นหมดเลย ก็ตีไว้ประมาณตรงนี้ก็มองดูสภาพข้าวก็ไม่น่าจะเกิน6
ค่ะ
ไร่ก็มองดูประมาณสัก5 เกวียนน่าจะได้
5 เกียร์น่าจะได้เนาะ
นะ
เดี๋ยวเรารอให้เขาเนี่ยรวงเริ่มก้มแล้วนะคะช่วงนี้เรายังไม่ต้องฉีดอะไรนะคะบังจริงๆแล้วพี่น้องเกษตรกรขาถ้าจริงๆแล้วถ้าบังเขาใช้ครบสูตรก็คือ
ครับผม
ต้องบอกว่าช่วงที่เตรียมดินแล้วนะคะใส่พริกแผ่นดินแล้วพอเขาเป็นต้นกล้าเนี่ยสูตร1สูตร2เนี่ยฉีดได้เลยฉีดได้ทุก10วันนะคะหรือ15วันครั้งจนกว่าเขาตั้งท้องพอข้าวตั้งท้องช่วงนั้นนะที่เราต้องบำรุงเขาก็คือสูตร2กับสูตร3แต่บางไม่ได้ใช้สูตร2กับสูตร3บางงานยุ่ง
<laughs>
<laughs> เพราะถ้าบางใช้สูตร2กับสูตร3ข้าวรวงถึงต้นมันจะสูงประมาณนี้แค่ต้นไม่ได้สูงมากเนี่ย
เนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนมันจะเป็นลักษณะข้าวมันจะออกมาแบบไม่สุดมันไม่สุดรวงไง มันออกมาจริงแต่ว่ามันจะไม่มันจะไม่ออกไงมันจะออกขาแค่เนี้ยแต่ก่อนนะ
สมัยก่อนข้าวจะคาแค่นี้
แต่ตอนนี้มัน ออกมามันก็จะสุดแบบนี้ประมาณเนี้ย
คือเมื่อก่อนนะจะออกมาคาประมาณนี้แล้วก็สุดแค่นี้
มันตอนนี้มันจะไม่ก้มตอนนี้มันจะไม่ก้มอะฮะ
เพราะมันรีบไงมันไม่ได้สารอาหารแต่อันนี้มันก้ม
มันรีบไง มันจะตอนนี้มันก้มมา เนี่ย
พี่น้องเกษตรกรขานี่คือคำพูดคำยืนยันจากเกษตรกรนะคะพี่บางซานะคะคือเห็นชัดเจนเลยพี่บางบอกว่าก่อนหน้านี้6ไร่นี้ได้ประมาณ
2 เกียน
2เกวียนแต่ครั้งนี้บาง ประเมินด้วยสายตาน่าจะได้5เกวียนแต่ถ้าได้4เกวียนหรือต่ำกว่า5เกวียนก็ถือว่าโอเคสำเร็จแล้วนะบาง
ไม่ซีเรียสอะไร
นะ ไม่ซีเรียสเพราะว่ามันก็เจ็บปวดมาเยอะแล้ว
<laughs>
นะคะแนะนำว่าพี่น้องเกษตรกรขาใครที่ดูอยู่ที่มีปัญหาเรื่องนาข้าวนะคะปรึกษาบิ๊กแจ๊สได้เลยนะคะนี่คือนาตัวอย่างคือของจริงนะคะที่เราคุยกันมาตลอดแล้วเอามาให้เห็นภาพบางขามีอะไรอยากจะฝากถึงเกษตรกรบ้างคะ ที่ทำนา
บอก เปิดใจ
ค่ะ
<laughs> เปิดใจเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ ไม่อยากจะเปลี่ยน พูดง่ายๆคือทัศนคติอะแบบว่าจะเอาแบบเก่าๆเคยทำนายังไง่ก็จะเอาแบบนั้น
ค่ะ ใช ค่ะ
จะเอาแบบนั้นแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่
แต่พอเปิดใจเหมือนบังเนี่ยความเปลี่ยนแปลงก็ชัดเจน อยากให้พี่น้องเกษตรกรมั่นใจนะคุณลองเปิดใจดูเพราะว่าหนึ่งครั้งที่คุณเปิดใจนั่นบิ๊กแจ๊สก็คือรับประกันแล้วนะ
<chuckles> อืม
ไม่พอใจไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน2เท่าพี่น้องเกษตรกรขาแค่คุณเปิดใจนะคะไม่ต้องใช้เยอะทดลองใช้แค่แปลงอย่างของบางเนี่ยมี30ไร่แต่บางทดลองใช้กับแปลงที่มีปัญหาแค่6ไร่แล้วอัดเต็มที่ไปเลยอย่าไปห่วงนะคะบางตอนนี้ของบังก็โอ้สวยมากเลยคือที่ส่งภาพมาก่อนหน้านี้คิดว่าโอ้เราก็ลุ้นเหมือนกันนะบางพูดจริงๆว่าลุ้นเหมือนกันนะคะเราไม่ได้ลุ้นไม่ได้กลัวที่จะคืนเงิน2เท่าไม่ได้เสียดายเงินแต่ลุ้นว่าเฮ้ยมันจะได้ประมาณไหนเขาสภาพดินขนาดนี้นะ
<chuckles> ลุ้นลุ้น เออ ลุ้น มัน ไม่ จะได้ว่าหรือเปล่าเออ เพราะว่ามันลงทุนไปแล้วอะไอ้เรื่องตังค์ได้คืนอะมันจิ๊บจิ๊บ <laughs> แต่
ใช่เรื่องเงินนะจิ๊บๆแต่อยากรู้ว่ามันเจ๋งอย่างที่พูดไหม
อยาก จะเจ๊ง เจ๊งหรือเปล่า
นะ ปรากฏว่าเป็นอย่างนี้พี่น้องเกษตรกรค่ะพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ดูอยู่นะคะสนใจอยากจะสอบถามนะคะหรือสั่งซื้อหรือปรึกษานะคะไม่ว่าท่านจะทำนาหรือปลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะเบอร์โทรขึ้นให้แล้วสายตรงสายด่วนบิ๊กแจ๊สนะคะโทรมาได้เลยหรือโทรไปปรึกษาสอบถามสั่งซื้อโปรโมชั่นสุดพิเศษกับทีมงาน call center ของบิ๊กแจ๊สได้เลยนะคะวันนี้บิ๊กแจ๊สมาหาบังถึงที่ทั้งทีก็ต้องจัดโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆมาเพื่อพี่น้องเกษตรกรทุกท่านอยู่แล้วโทรด่วนโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ ปัญหาของเกษตรกรที่ทำนานะคะปัญหาหลักๆคือดินเน่าดินเสียนะคะและน้ำเสียพี่น้องเกษตรกรขาคนที่ทำนาทั้งหลายนะคะฟังบิ๊กแจ๊สตอนนี้นะคะปัญหาหลักๆนะคะอยู่ที่ดินนะคะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนะคะดินเน่าดินเสียอย่างเกษตรกรที่ทำนาเนี่ยพอดินเน่าดินเสียสาเหตุหลายปัจจัยนะคะดินเน่าดินเสียส่วนหนึ่งมาจากการย่อยสลายของตอซังข้าวดีดข้าวเด้งที่ไม่สมบูรณ์เพราะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกร ที่ผ่านมาเกษตรกรใช้วิธีเผา แต่วันนี้พี่น้องเกษตรกรหยุดเผาได้แล้วเพราะบิ๊กแจ๊สมีบิ๊กแจ๊สช่วยย่อยเพื่อมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้เลิกเผาตอซังและข้าวดีดข้าวเด้งนะคะบิ๊กแจ๊สช่วยย่อยจะช่วยในการย่อยสลายตอซังย่อยจนยุ่ยเพื่อให้ตอซังเหล่านั้นเป็นปุ๋ยของท่านในอนาคตและปรับสภาพดินให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ที่ดีขึ้นนะคะหลังจากนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องปรับสภาพดินด้วยนารายพลิกแผ่นดินขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยากของเรานะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะหลังจากปรับสภาพดินแล้วท่านสามารถหว่านข้าวได้เลยหลังจากหว่านข้าวเป็นต้นกล้านะคะสิ่งสำคัญที่จะต้องตามมาก็คืออาหารทางใบก็คือนารายสูตรหนึ่งนารายสูตรหนึ่งจะช่วยเรื่องการเจริญเร่งการเจริญเติบโตนะคะเร่งการสร้างรากเร่งการแตกยอดนะคะหลังจากนั้นสูตร2ก็ตามมา1กับ2บวกกันได้ จนกว่าข้าวจะตั้งท้องพอข้าวตั้งท้องแล้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้นะคะที่จะต้องบำรุงท้องของข้าวก็คือสูตร2กับสูตร3คืออาหารทางใบพี่น้องเกษตรกรขาขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ท่านจะได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะเบอร์โทรขึ้นให้แล้วอยากให้พี่น้องเกษตรกรโทรมาปรึกษาก็ได้โทรมาสอบถามก็ได้หรือโทรมาสั่งซื้อก็ได้บิ๊กแจ๊สมีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆให้พี่น้องเกษตรกร โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดอย่าลืมนะคะพี่น้องเกษตรกรขาหากไม่พอใจยินดีคืนเงิน2เท่า ธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง